หนึ่งและจันสองสามีภรรยาคู่รัก ที่เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นาน กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ จันตั้งท้องได้5 เดือนแล้ว ทั้งคู่ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านยายของจัน มาอยู่ที่บ้านแม่สามีเพื่อความสะดวก เพราะบ้านหลังนี้ใกล้ถนนใหญ่ มีรถเข้าออกง่าย และใกล้ตลาดที่ครอบครัวของหนึ่งค้าขาย ช่วง2-3 วันแรก ทุกอย่างดูราบรื่น จันตื่นแต่เช้ามาช่วยทำงานบ้าน หนึ่งออกไปทำงานในสวน ส่วนแม่อรุณเตรียมตัวไปขายผักที่ตลาดตามปกติ แต่ไม่นานนัก ความรู้สึกอึดอัดเริ่มก่อตัว วันหนึ่ง ขณะที่จันกำลังซักผ้า แม่อรุณเดินผ่านมาแล้วพูดขึ้นว่า ซักผ้าแค่นี้ทำไมนานจัง ต้องรีบหน่อยนะจัน จะได้ไปช่วยทำงานอย่างอื่นบ้าง จันเงยหน้าขึ้นมอง รู้สึกเหมือนถูกตำหนิ ค่ะแม่ เดี๋ยวจันรีบนะคะ วันต่อมา ขณะที่จันกำลังทำกับข้าวในครัว แม่อรุณเดินเข้ามาดูแล้วถอนหายใจ ผัดผักนี้ต้องใส่น้ำมันนิดเดียว เธอใส่ทำไมเยอะแยะแบบนี้ล่ะจัน จันรู้สึกเคืองนิดๆ แต่เก็บไว้ในใจ เธอพยายามทำตามที่แม่สามีบอก แต่ทุกครั้งที่ทำอะไร ก็เหมือนมีสายตาคอยจับผิด คำพูดประชดประชันเริ่มถี่ขึ้น อยู่บ้านยายคงไม่ต้องทำอะไรเยอะละสิท่า ถึงได้ทำอะไรช้าแบบนี้ ผู้หญิงสมัยนี้ งานง่ายๆยังทำไม่เป็นเลย จันเริ่มรู้สึกกดดัน เธอพยายามบอกตัวเองว่า แม่สามีอาจแค่หวังดี อยากให้เธอปรับตัว แต่ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดนั้น หัวใจของเธอรู้สึกขุ่นเคืองอย่างบอกไม่ถูก เธอแอบมองหนึ่งที่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง หวังว่าเขาจะพูดกับแม่เพื่อช่วยเธอบ้าง แต่หนึ่งกลับเงียบไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย ค่ำคืนนั้น ขณะที่จันนอนอยู่ข้างหนึ่ง เธอเอ่ยขึ้นเบาๆ หนึ่ง ทำไมแม่พูดกับจันแรงจัง จันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะ หนึ่งหันมามองแล้วยิ้ม อย่าคิดมากเลยจัน แม่เขาก็เป็นแบบนี้แหละ แกปากร้าย เดี๋ยวก็ชิน จันพยักหน้า แต่ในใจรู้สึกไม่เห็นด้วยกับสามี เธอกอดท้องที่เริ่มนูนขึ้น สัญญากับตัวเองว่าจะอดทนเพื่อครอบครัวและลูก เช้ามืดวันหนึ่ง ยังไม่ทันที่ไก่จะขัน แม่อรุณปลุกลูกสะใภ้ด้วยเสียงดังจากหน้าบ้าน จันเอ้ยจัน ตื่นได้แล้ว วันนี้ไปช่วยแม่ขายผักที่ตลาดด้วยนะ เร็ว จันที่กำลังท้อง6 เดือน ลืมตาตื่นด้วยความงัวเงีย เธอรู้สึกหนักตัวและเหนื่อยล้า แต่รีบลุกขึ้นจากที่นอน เพื่อไม่ให้แม่สามีรอ แม่อรุณยืนกอดอกมองจันที่แต่งตัวช้า แล้วพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ เร็วหน่อยสิ ไปตลาดต้องถึงแต่เช้านะ ลูกค้าจะได้เยอะๆ เมื่อถึงตลาด บรรยากาศคึกคักไปด้วยเสียงเรียกลูกค้า แม่อรุณวางผักบนกองอย่างคล่องแคล่ว ส่วนจันยืนเก้ๆกังๆอยู่ข้างๆ เพราะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เธอไม่เคยค้าขายมาก่อน และการยืนนานๆทำให้เธอปวดหลัง แม่อรุณสั่งขึ้นทันที จัน ไปเรียกลูกค้าหน่อยสิ ยืนเป็นหุ่นอยู่ทำไมอะเนี่ย จันพยักหน้าอย่างว่าง่าย แต่ไม่รู้จะเริ่มพูดอะไร เธอพยายามยกมือเรียกลูกค้าที่เดินผ่าน ผักสดไหมคะ พี่คะผักสดค่ะ เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่อรุณส่ายหน้า โอ้ย ดังๆสิจัน มันต้องตะโกน ไม่งั้นใครจะซื้อของเองล่ะ ไม่นานนัก ลูกค้าคนหนึ่งขอผักกาดขาว จันหยิบผักจากกอง แต่ดันหยิบผักกาดแก้วมาแทน แม่อรุณรีบคว้าจากมือเธออย่างรวดเร็ว โอ้ยมันผิดแล้ว นี่มันผักกาดแก้ว ผักกาดขาวมันอยู่ตรงโน้นนะไม่เห็นหรือไงนะ ลูกค้ายิ้มให้จันด้วยความเอ็นดู ขณะที่จันหน้าแดงด้วยความอาย เธอพยายามขอโทษ แต่แม่อรุณกลับตัดบท พอพอ ไปตักน้ำมาเติมในถัง อย่ามายืนเกะกะตรงนี้ไปไป จันเดินไปตักน้ำด้วยความรู้สึกเหนื่อยหน่าย ตลอดทั้งเช้า เหตุการณ์ผิดพลาดเกิดขึ้นซ้ำๆ แม่อรุณต่อว่าเธอไม่หยุด ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง อยู่บ้านยายไม่ทำงานเลยหรือไงฮะ จันพยายามกลั้นน้ำตา เธอก้มหน้าก้มตาทำงานต่อ แต่ยิ่งทำก็ยิ่งผิด ด้วยความที่เธอกำลังท้อง ทำให้จันยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีก จนกระทั่งลูกค้าคนหนึ่งขอซื้อผักบุ้ง จันหยิบผักบุ้งช้าเกินไป แม่อรุณตะโกนจากอีกฝั่งของแผง จันเอ้ย รีบๆหน่อย ลูกค้าเขารอนานแล้วอะ เร็ว ความอดทนของจันถึงขีดสุด เธอหันไปพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ จันพยายามแล้วนะคะแม่ จันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน แม่จะให้ทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ยังไง แม่อรุณตาโตด้วยความโกรธ พูดแบบนี้ได้ยังไง ปากดีนักนะเราอะ ถ้าทำไม่ได้ก็กลับบ้านไปเลยไปไป บรรยากาศที่แผงตึงเครียด ลูกค้าบางคนมองด้วยความสนใจ ขณะที่จันยืนน้ำตาคลอ เธอรู้สึกเสียใจและอับอายที่ถูกต่อว่าอยู่กลางตลาด แต่เธอไม่มีทางเลือก นอกจากทำงานต่อจนเลิกแผง แม่อรุณไม่พูดอะไรอีกตลอดเช้า แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เมื่อกลับถึงบ้าน จันนั่งพักด้วยความเหนื่อยล้า หนึ่งเดินเข้ามาเห็นภรรยาหน้าตาเศร้า เขาจึงถามขึ้น จันเป็นอะไรไป หน้าตาไม่ดีเลยนะ เหนื่อยไหม จันเล่าเรื่องที่ตลาดให้ฟัง ด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง หนึ่งฟังเงียบๆแล้วพูดเพียงว่า อดทนหน่อยนะจัน แม่คงแค่อยากให้จันช่วยทำงานนิดๆหน่อยๆอ่ะ จันมองสามีด้วยความผิดหวัง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังต่อสู้อยู่คนเดียว จันท้องแก่ใกล้คลอดเต็มที ท้องของเธอนูนใหญ่จนทำให้เดินเหินลำบาก แต่ชีวิตในบ้านแม่สามีกลับหนักหน่วงยิ่งกว่า วันหนึ่ง แม่อรุณเดินมาบอกด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด วันนี้ไปช่วยแม่ทำนาที่ไร่ด้วยนะ แรงงานมันขาดมือน่ะ อย่ามัวแต่อ้างว่าท้อง จันมองหน้าแม่สามีด้วยสายตาที่ตกใจ เธออยากปฏิเสธ แต่รู้ว่าการขัดใจจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง เธอจึงพยักหน้าอย่างจำใจ ที่ไร่นา แดดร้อนแผดเผา จันเดินตามแม่อรุณไปด้วยฝีเท้าอืดอาด เธอได้รับมอบหมายให้ช่วยถอนวัชพืชในนาข้าว แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความยากลำบาก ขาของจันพลันอ่อนแรง เธอทรุดลงนั่งในโคลน แม่อรุณที่อยู่ไม่ไกลหันมามอง แต่แทนที่จะช่วย เอา ลุกขึ้นสิ จะนั่งพักแบบนี้อีกนานไหม แล้วมันจะเสร็จไหมเนี่ยงานนะฮะ เร็ว จันกัดฟันลุกขึ้น น้ำตาคลอเบ้า แต่ก็ฝืนทำงานต่อ ตลอดทั้งวัน จันรู้สึกเหมือนร่างกายแตกสลาย เธอปวดหลัง ปวดขา และเหนื่อยหอบ แต่ไม่มีใครสนใจ แม่อรุณสั่งงานไม่หยุด ส่วนคนงานคนอื่นก็มัวแต่ทำงานของตัวเอง เมื่อถึงเวลาเที่ยง แม่อรุณยื่นข้าวเหนียวกับน้ำพริกให้จัน อ้าว กินเร็วๆนะ แล้วไปทำงานต่อ อย่ามัวโอ้เอเสียเวลา จันนั่งกินข้าวเงียบๆ ด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า ส่วนหนึ่งสามีของเธอกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในบ้านแม่ เขาไม่เคยช่วยงานบ้านหรือดูแลจันเลย และวันนี้ก็เช่นกัน เขาอ้างว่าต้องไปดูเครื่องสูบน้ำที่หัวนา แต่จันกลับเห็นเขากับเพื่อนนั่งกินเหล้าด้วยกัน โดยไม่สนใจภรรยาที่กำลังลำบาก ใจของจันยิ่งเจ็บมากขึ้นไปอีก เธอหวังว่าเขาจะเข้ามาถามไถ่หรือช่วยพูดกับแม่บ้าง แต่หนึ่งกลับทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ เมื่อกลับถึงบ้านตอนเย็น จันแทบไม่มีแรงแม้แต่จะอาบน้ำ เธอนั่งพิงฝาบ้าน มือกุมท้องที่ตึงแน่น แม่อรุณเดินผ่านมาแล้วพูดแทงใจ เหนื่อยนักหรือไง ทำแค่นี้บ่น คนสมัยก่อนนะจัน ท้องแก่เนี่ยเขาทำนาได้ทั้งวันเลยนะ จันอยากโต้แย้ง แต่ได้แต่เงียบ เธอรู้ว่าการพูดอะไรออกไป จะยิ่งทำให้ถูกต่อว่ามากขึ้น คืนนั้น จันเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเครียด หนึ่ง จันไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมหนึ่งไม่ช่วยจันเลย ทำไมปล่อยให้แม่พูดกับจันแบบนี้ จันท้องอยู่นะหนึ่ง หนึ่งหันมามองครู่หนึ่ง แล้วตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจ จันคิดมากไป แม่เขาพูดแบบนั้นเพราะหวังดี จันอย่าทำเรื่องให้มันใหญ่โตเลย พูดจบเขานอนต่อ จันน้ำตาไหลเงียบๆ เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้เผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง เมื่อวันคลอดมาถึงอย่างกระทันหัน จันรู้สึกเจ็บท้องอย่างรุนแรงตั้งแต่เช้ามืด เธอโทรเรียกรถสองแถวที่รู้จักกัน ให้พาไปที่โรงพยาบาล เพราะไม่มีใครในบ้านสนใจเธอเลย หนึ่งออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โดยบอกแค่ว่าไปธุระ ส่วนแม่อรุณก็เตรียมตัวไปตลาดตามปกติ โดยไม่เคยสนใจว่าจันใกล้จะคลอดแล้ว ที่โรงพยาบาล จันคลอดลูกชายตัวน้อยด้วยความยากลำบาก แต่ปลอดภัย เธอนอนมองลูกน้อยอยู่บนเตียงด้วยความเหนื่อยล้า แต่ลึกๆในใจก็รู้สึกเหงา เมื่อไม่มีครอบครัวสามีมาเยี่ยมเลยสักคน ยายของจันเดินทางมาถึงในบ่ายวันนั้นด้วยความเป็นห่วง เธอช่วยดูแลหลานและจัดการเรื่องแจ้งเกิดให้เรียบร้อย จันกอดยายแน่น น้ำตาคลอขณะพูดว่า ยายจ๊ะ ดีนะที่มียาย ถ้าไม่มียาย หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ยายตบไหล่หลานเบาๆ ไม่เป็นไรนะจัน ยายรู้ว่าแกเข้มแข็ง ยายจะคอยช่วยแกเองนะ ไม่ต้องห่วง วันที่2หลังคลอด ขณะที่จันกำลังพักฟื้น หนึ่งปรากฏตัวที่โรงพยาบาลเป็นครั้งแรก เขาเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ถือกระเป๋าผ้าใบเก่าใบหนึ่ง อาจารย์ แม่ฝากของมาให้ เปิดดูเอาเองแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรนะ เขาพูดสั้นๆ แล้ววางกระเป๋าไว้ข้างเตียง จันขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เธอเปิดกระเป๋าดู แต่สิ่งที่เห็นทำให้เธอหัวใจแทบแตกสลาย ภายในเต็มไปด้วยเสื้อผ้าเด็กเก่าๆ สีเหลืองซีด มีคราบสกปรก และที่แย่กว่านั้นคือ มีแมลงสาบตัวเล็กๆไต่ออกมาจากรอยขาดของเสื้อตัวหนึ่ง จันตัวสั่นด้วยความโกรธและเสียใจ เธอคว้ากระเป๋าขว้างใส่หนึ่งอย่างแรง นี่มันอะไรหนึ่ง แม่นายเอาชุดพวกนี้มาจากไหน ลูกฉันไม่ใส่ของแบบนี้ นายเอาคืนไปเลย หนึ่งยืนนิ่ง และตกใจกับปฏิกิริยาของภรรยา เขาพยายามพูด จัน จันใจเย็นๆก่อนนะ แม่ก็คงแค่ อย่ามาอ้าง นายรู้ไหมว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน ที่ผ่านมานายกับแม่ไม่เคยสนใจฉันเลย เสียงตะโกนของจันดังมาก จนพยาบาลต้องเข้ามาดู หนึ่งเก็บกระเป๋าขึ้นด้วยสีหน้าบึ้งตึง แล้วเดินออกไปโดยไม่พูดอะไร จันนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น มองลูกน้อยที่หลับอยู่ในเปลข้างๆ เธอรู้สึกเหมือนถูกหักหลังจากครอบครัวที่ควรรักและปกป้องเธอ ยายที่ยืนฟังอยู่เงียบๆ เดินมากอดหลาน จัน อย่าร้องไห้เลยนะลูก เจ้าตัวน้อยต้องการแม่ที่เข้มแข็งนะ หลังจากเหตุการณ์ที่โรงพยาบาล จันตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่กับยาย โดยพาลูกชายตัวน้อยไปด้วย เธอหวังว่าการเริ่มต้นใหม่จะช่วยเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำ หนึ่ง สามีของเธอ สมัครเป็นทหารและย้ายไปประจำการในค่ายที่จังหวัดอื่น จันรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย คิดว่าการที่สามีห่างจากแม่อรุณ อาจทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นบ้าง ทุกเดือน เงินเดือนของหนึ่งที่ส่งมาให้จันมีเพียง 2,000 บาท ทั้งที่เขาเคยสัญญาว่าจะส่งให้มากกว่านี้ เพื่อเลี้ยงดูเธอและลูก จันถามหนึ่งหลายครั้งว่าเงินหายไปไหน แต่เขาให้คำตอบเลื่อนลอยว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะ หรือเดี๋ยวเดือนหน้าจะส่งเพิ่มไปให้ แต่คำสัญญานั้นไม่เคยเป็นจริง จันต้องประหยัดทุกบาทเพื่อซื้อขนมและผ้าอ้อมให้ลูก บางครั้งเธอต้องขอหยิบยืมเงินจากยายที่มีอยู่เพียงน้อยนิด วันหนึ่ง จันวางแผนจะไปเยี่ยมหนึ่งที่ค่ายทหาร เพื่อคุยเรื่องอนาคตของครอบครัว แต่ก่อนออกเดินทาง แม่อรุณโทรมาสั่งให้เธอแวะไปที่บ้าน แม่หยิบเงินให้จัน500 บาท พร้อมกระดาษรายการของใช้ที่ต้องซื้อให้กับหนึ่ง พร้อมกำชับจันว่าให้ซื้อไปให้ครบ เพราะหนึ่งโทรมาสั่งแม่อรุณเอาไว้ จันมองจำนวนเงินและรายการที่ยาวเหยียด เธอรู้ดีว่าถ้าซื้อของครบตามนี้ต้องเข้าเนื้อแน่ๆ จันตัดสินใจซื้อแค่บางอย่าง โดยไม่บอกแม่อรุณและไม่สนใจว่าหนึ่งจะได้ของครบหรือไม่ เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า หนึ่งส่งเงินเดือนให้แม่ในจำนวนที่มากกว่าของเธอกับลูก เมื่อถึงค่ายทหาร จันเล่าเรื่องเงินให้หนึ่งฟัง หวังว่าเขาจะเข้าใจและช่วยแก้ปัญหา แต่หนึ่งกลับพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด จัน ผมว่าคุณอย่าทำให้เรื่องมันใหญ่เลย แม่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนั่นแหละ จันน้ำตาคลอ เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่น แล้วฉันกับลูกละหนึ่ง ไม่ต้องใช้เงินหรือไง นายส่งเงินมาให้เดือนละ2,000เนี่ย แต่นายให้แม่ตั้งหลายพัน แล้วลูกจะเอาอะไรกิน คิดบ้างหรือเปล่า หนึ่งเงียบ แล้วเปลี่ยนเรื่องเหมือนไม่อยากคุยต่อ เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำๆหลายครั้ง แม่อรุณมักเรียกจันไปพบ และใช้งานเธอเสมอ บอกว่าเป็นสะใภ้ถึงไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ก็ต้องมาช่วยงานที่บ้านด้วย เมื่อเธอบอกกับหนึ่งสามีของเธอ เขาก็ไม่เคยปกป้องเธอเลย จันเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเธอกำลังถูกบีบคั้นจนถึงขีดสุด ในคืนหนึ่ง ขณะที่จันกล่อมลูกนอนในบ้านยาย เธอมองหน้าลูกชายที่ยิ้มให้อย่างไร้เดียงสา แล้วน้ำตาไหลลงมา เธอตัดสินใจในใจว่า พอกันที ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว จันเขียนจดหมายให้หนึ่ง บอกว่าเธอขอเลิก และจะไม่ให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเธอและลูกอีก หนึ่งพยายามขอพูดคุยกับจัน แต่เธอตัดสินใจเด็ดขาด ว่าจะไม่พาลูกไปเยี่ยมหนึ่ง หรือพบเจอกับแม่อรุณอีกต่อไป เธอเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจ และสัญญากับตัวเองว่า จะเลี้ยงลูกให้เติบโตอย่างเข้มแข็ง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง วันรุ่งขึ้น จันเริ่มมองหางานเย็บผ้าในหมู่บ้าน เธอวางแผนอนาคตใหม่กับยายและลูกน้อย แม้หัวใจของเธอจะบอบช้ำ แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เป็นของเธอเองอย่างแท้จริง